JK โน สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านหลังสวยให้รับชมกันนะคะในคลิปนี้ ราคาแค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังมุมได้เลยค่ะ หลังใหญ่ด้วยนะคะ เงียบสงบค่ะ แต่ว่าสะดวกนะคะ เพราะว่าภายในหมู่บ้าน มีร้านค้าร้านอาหารค่ะ ผ่อนก็เพียงเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เพียงคุณมีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท สามารถกู้ได้นะคะ เน้นตามสภาพค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้าน บ้านชั้น ซอย สิบสอง ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบสามทับสิบเก้า เนื้อที่ขนาด ห้าสิบหก ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ใกล้สี่แยกตลาดผลไม้ตะพง อยู่ใกล้วัดตะพงนอก อยู่ใกล้หาดแม่รำพึง และมีของแถมนะคะก็คือ แถมเป็นมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ มุ้งลวด เหล็กดัด ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน มีเคาน์เตอร์ครัว พร้อมซิงค์ล้างจานด้วยนะคะ สำหรับค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ท่านใดที่สนใจบ้านเดี่ยวหลังมุมแปลงนี้นะคะ ท่านติดต่อสอบถามและนัดเข้าชมพื้นที่ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป หรือสะดวกแอดไลน์ตามเบอร์โทรเพื่อไปขอข้อมูลขอรูปเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้าไปได้นะคะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมข้อมูลตามที่ผู้ขายลงไว้ให้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับนายหน้าท่านใดหรือเจ้าของบ้านหลังไหนนะคะ ต้องการลงโฆษณาสามารถติดต่อมาลงโฆษณากับ JK โนได้นะคะ เพราะทางเรามีบริการรับลงโฆษณาผ่านช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ